TopMent Thailand สวัสดีค่ะ อบอุ่นหัวใจคนไทยอีกแล้ว หลังมีไวรัลคลิปหนุ่มชาวต่างชาติหน้าตี๋ คล้ายกับซนฮึงมิน นักฟุตบอลคนเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แกล้งทำเป็นเงินไม่พอ แต่ขอซื้ออาหารจากร้านอาหารแถวประตูท่าแพเชียงใหม่ แถมเจอพนักงานใจดีให้ซื้อกินได้ด้วย ก่อนที่เจ้าตัวจะตอบแทนน้ำใจของพนักงานแบบจุกๆ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ทางแอปพลิเคชันยอดฮิตอย่าง TikTok โดยผู้ใช้ชื่อไมกี้ ถ้าแอดอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเขาได้โพสต์คลิปพร้อมใส่แคปชั่นว่า ผมรักผู้ชายคนนี้ ซึ่งเรื่องราวในคลิปของเขานั้น เขาได้พูดกับพนักงานร้านอาหารว่าก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยมากๆเลยครับ และพนักงานผู้ชายก็ตอบกลับมาว่า อร่อยมากๆ และเขาก็ได้ถามต่อว่า ราคาเท่าไหร่ น้องพนักงานก็บอกว่า 50 บาท เขาจึงถามต่อว่า เขามีเงินแค่ 35 บาทมันโอเคไหมน้องพนักงานก็ตอบกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มว่า ได้ไม่เป็นไร หลังจากนั้นอาตีก็ได้ให้เงินน้องเข้าไป 35 บาท และตามด้วยแบงค์500 อีก1ใบ น้องพนักงานคืนเงิน 35 บาทกลับมาให้อาตี ซึ่งอาตีก็บอกกลับไปว่า ทั้งหมดนี้ผมให้คุณ ตอนแรกดูเหมือนว่าน้องพนักงานจะลังเล แต่เมื่ออาตียืนกรานที่จะให้ น้องจึงรับไว้ พร้อมกับมอบรอยยิ้มและไหว้ขอบคุณไปแบบสวยๆด้วยคลิปนี้เพิ่งจะถูกโพสต์โดยเพียงแค่1วันเท่านั้น แต่จนถึงตอนนี้มีการรับชมไปแล้วมากกว่า 5 ล้านวิว และแน่นอนว่ามีผู้ใช้งาน TikTok โดยเฉพาะชาวไทย พากันเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมน้องพนักงานผู้ชายคนนี้กันอย่างถล่มทลาย คลิปนี้มีจุดที่น่าสนใจอยู่ในช่วงท้ายด้วย ในตอนที่น้องเขาเดินถือเงิน 500 บาทไปให้เจ้าของร้าน และเนื่องจากในคลิปนั้นเสียงไม่ชัด ทำให้ฟังไม่ออกว่าจังหวะนั้นเจ้าของร้านพูดอะไรทำให้หลายคนกังวลว่าเจ้าของร้านจะเก็บเงิน 500 บาทไปเองหรือไม่ ซึ่งล่าสุดนั้นลูกเจ้าของร้านก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่าไม่ยึดนะคะ ให้ลูกน้องหมดเลยจ้า ในคลิปแม่เราเองเด้อ ที่ร้านเวลาลูกค้าให้ทิปให้ลูกน้องหมดเลยค่ะ และเช่นเคยนะคะแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ น้องมีน้ำใจคงออกเงินให้เอง เพราะร้านนี้ขายเริ่มต้น 50 บาท น้องเขาเป็นพนักงานนะ ทำงาน2ร้านติดกัน อีกร้านเป็นร้านลูกสาวเจ๊ ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงๆพี่เขาใจดีมากเลยนะ มี 35 บาทก็ให้กิน ขอบคุณที่แบ่งปันน้ำใจแบบนี้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าน้องเป็นลูกจ้าง น้องต้องควักค่าแรงตัวเองแทนลูกค้าอีก 15 บาท นับถือน้ำใจน้องครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมคนถึงโฟกัสถึงเจร้านข้าว ทำไมเราไม่เสพสิ่งที่มันดีๆก่อนล่ะ หัดมองโลกในแง่ดีบ้าง ชีวิตจะได้มีความสุข ผมอ่านเม้นแล้วคิ้วขมวดเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เจ๊แกเอาแค่ค่าก๋วยเตี๋ยว 50 นะคะ ให้ลูกน้อง 450 ตอนท้ายคลิปเงินก็อยู่มือลูกน้อง เจ๊แกกำลังนับเงินทอนให้ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรแค่ไม่กี่นาทีนะคะลูก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนในเม้นเป็นอะไรกัน คลิปเห็นหน้าพี่ผู้หญิงไม่กี่วิ ตัดสินว่าเขาเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ พอลูกเขามาอธิบายไม่เห็นมีใครขอโทษสักคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีกว่าร้านขายผลไม้อย่างละ100เป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบแม่ค้านะ ใจดีมาก รับลูกน้องทำงานไม่มองคนแค่ภายนอก แถมลูกน้องก็ดีอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ร้านนี้อร่อย อยู่ตรงประตูเชียงใหม่ เจ๊เจ้าของร้านตัวจริงน่ารักมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมองแว็บแรก คิดว่าเป็นซอนฮึงมิน นักฟุตบอลของสเปอร์มาเที่ยวไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ซอนนายมาไทยหรือซอนมาเที่ยวไทยทำไมไม่เห็นมีข่าวเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ นิสัยคนไทยถ้าบอกไม่มีคือให้กินฟรีก็มีนะ น่ารักที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบคลิปวิดีโอประเภทนี้ ดูช่องคุณแล้วพลังบวกเพิ่มขึ้นเยอะมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้ติดตามคุณมานาน เราประทับใจในสิ่งที่คุณทำมากๆ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณตลอดไป Have a nice day ความคิดเห็นต่อมานะคะ บางคนเม้นแบบไปไกลมาก ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆมันเป็นยังไง ความคิดเห็นต่อมานะคะ น้องเสื้อลายเขาน่ารักมากนะครับ ดูจากท่าทาง ท่าทีและรอยยิ้ม ผมยังยิ้มตามตลอดเลย ดูคลิปหลายรอบด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยน้ำใจงาม อย่ามองคนที่ภายนอกจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรักเขา และเขาดูสนุกกับทุกสิ่งในไทย น่ารัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีน้ำใจมากเลย ยิ้มจริงใจ ยิ้มของผู้ให้ ขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองทุกๆเรื่องเลยนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ส่วนตัวไม่รู้จักใครในคลิปนะ แต่เห็นเจ๊แล้วดูเจ๊เป็นคนใจดีแน่ๆ ผมมองคนไม่ค่อยพลาด ความคิดเห็นต่อมานะคะ วิดีโอนี้คลิปนี้กำลังสอนใครหลายๆคนอยู่นะคะสำหรับคนที่มองคนที่ภายนอก เลิกมองคนที่ภายนอกด้วยนะคะ แล้วมองที่ตัวเองเยอะๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ด้านดีๆก็มี ด้านที่เห็นแก่ตัวก็มี มีทุกที่ ทุกรูปแบบ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่แหละเสน่ห์ของคนไทย ความมีน้ำใจ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นหนึ่งในไม่กี่คลิปที่ดูซ้ำแล้วซ้ำอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยใจดี ยิ่งคนที่มีชีวิตที่ลำบาก ยิ่งมีน้ำใจ ดูแล้วมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณที่ทำคอนเทนต์ดีๆให้ดูนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ หล่อแล้วยังใจดีอีก น่ารัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยติดนิสัยมองคนที่ภายนอก อยากให้มีคลิปแนวนี้บ่อยๆครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แค่คลิปนี้ก็เห็นแล้วนะว่า คนที่สักลายไม่ได้เลวทุกคน คนใจดีแบบนี้ก็มีเยอะ แต่สังคมกลับตัดสินว่าเขาเป็นคนเลว ถึงเวลาลบความคิดเก่าๆได้แล้วล่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่พี่เขายิ้มไม่ได้ดีใจครับ เขางง เหมือนผมนั่นแหละ ฝรั่งชอบมาคุย แต่ฟังไม่ออกเลยยิ้มให้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น้ำใจยิ่งใหญ่เสมอ ยิ่งให้สิ่งดีงาม ย่อมได้รับคุณงามความดีกลับเสมอ ผมจำพระมาครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยากมีแฟนน่ารักแบบนี้หาได้ที่ไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่แหละคนไทย มีน้ำใจ คนต่างชาติถึงชอบมาเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ป้าบอกพูดนิดเดียวจะโดนทัวร์ลงแล้ว คลิปสั้นไปนิดนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่ารักทั้งคนให้และคนรับค่ะ น้องคนที่ขายก็ใจดี มีแค่ 35 ก็ให้กิน แถมรอยยิ้มอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเจ๊แกดุลูกน้อง แต่ตอนท้ายเหมือนแกบอกเด็กร้านประมาณว่า เป็นเงินเด็กร้าน 450 หรือเปล่า มองแววตาแกดีๆ ดูยิ้มๆนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อย่ามาลองใจคนไทยนะ คนไทยมีน้ำใจทุกคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผู้ชายที่สักไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่ดีเสมอไปนะครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมพูดอังกฤษไม่ค่อยเป็น แต่อยากพูดว่า Welcome to Thailand จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเองแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ แต่ถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ